ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Top ห้า วันนี้นะครับผมนะเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับกับการจัด ห้า อันดับของเหยื่อสังคมของเรานะของ Vanguard เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ยังมีน้องๆหลายๆคนนะครับ พี่นี่ไงมีตัวหนึ่งตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับนะซึ่งทำให้วันนี้นะครับนะก็จะกลายเป็นเหยื่อสังคมสองนะครับผมนะแต่ว่าในเหยื่อสังคมสองของเราวันนี้นะครับจะเป็นของตั้งแต่ที่เป็นภาค G ขึ้นไปนั่นเองนะครับก็คือตั้งแต่ของในภาคที่ตั้งแต่มี stride เป็นต้นมาถึงปัจจุบันนะผมมามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าห้าอันดับเหยื่อสังคมนะครับนะสองของเรานี่จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับผม
อันดับที่ห้า
อันดับที่ห้าของเราในวันนี้ผมมาจาก clan สีเขียวกันเลยนะครับนะเรียกได้ว่า clan สีเขียวเนี่ยนานจะติดอันดับอะไรกับเขาสักทีนะผมนั่นคือ Grace Nature นะครับตัวที่เป็นเหยื่อสังคมรายแรกของเรานั่นคือ Pencil Koala นั่นเองนะครับ Pencil Koala นะครับเป็นตัวเริ่มตัวใหม่ของ Grace Nature ในภาค G นี้นะครับที่มีความสามารถอันแรกจะเป็น Forerunner อันที่สองจะเป็นความสามารถ auto ในช่อง rear guard one อา gen break หนึ่งนะครับเมื่อ unit นี้ boost ให้ใครก็ได้โจมตี hit vanguard และก็สามารถชี้ rear guard หนึ่งตัวบวก สี่พัน จบ turn ตายได้ ด้วยความสามารถที่มันสามารถอัดพลังให้ rear guard ได้นะครับนะเขาเลยนิยมถอยกันลงหลัง van นะครับเพราะว่าจะเอา van มาพอ stride ได้ปุ๊บตัวนี้จะเป็นตัวที่กดดันเอาฮิตเปล่าฮิตบวก สี่พัน ตัวหนึ่งตัวนั้นจบ turn ตายเราจั่วคืนนะครับมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างกดดันมากอย่างที่บอกไปนะครับนะรับรองว่า clan ไหนนะครับที่มีความสามารถในการ retire เนี่ยเขาอยากเอาตัวนี้ออกมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยความสามารถที่ทำจั่วของมันเนี่ยครับมันทำให้ฝั่งตรงข้ามมีมือเพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับนะและตัวนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็ boost อยู่แค่นั้นด้วยนะครับนะทำให้ Pencil Koala นะครับเป็นเหยื่อสังคมชั้นดีนะครับและเป็นอันดับที่ห้าของเราไปครับ
อันดับที่สี่
อันดับที่สี่ของเราในวันนี้กับเหยื่อสังคมใน part สองของเรานี่นะครับนะก็เรียกว่าตัวหนึ่งที่สามารถทำให้ตัวเองกลับขึ้นมาตีครั้งได้ทำมาจาก clan อัลโฟฟลอสนั่นเองนั่นคือ Magnum Astro นั่นเองนะครับนะ Magnum Astro นะครับจะมีความสามารถ auto ในช่อง rear guard one per turn gen break หนึ่งนะครับ counter blast หนึ่งเมื่อมันโจมตี vanguard และถูก boost นะครับสามารถนำมันจับ stand ขึ้นมาแล้วบวกได้ สองพัน นะครับจนจบ turn ด้วย Magnum Assault นะครับเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น keyword สำคัญถ้าใครไม่มีของเก่าเนี่ยถือว่าเป็นตัวทำรอบที่ดีนะครับตี van แล้วลุกขึ้นมาอีกทีตี rear หรือจะตี van ซ้ำกลับเข้าไปก็ได้นะครับทำให้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับกับชุดของมันและยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมถ้าเรามี Magnum Assault นะครับถึงสองใบในสนามและข้างหลังเรานี่เป็นตัวเงือกที่ตีจากข้างหลังขึ้นมาได้แล้ว van เราเป็นลัมบอสเมื่อไหร่นะครับทำให้ Magnum Assault เนี่ยโอ้โหเพิ่ม wave ได้อย่างดีนะครับเป็นตัวหนึ่งแหละที่เรียกได้ว่าโหดมากๆเลยในชุดของมันนะครับทำให้เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีโอกาสในการโดนเผาหรือโดนตีตายค่อนข้างบ่อยยิ่งลงมานะครับอยู่ได้ไม่เกิน turn หนึ่งนะครับมันอาจจะตาย ง่ายๆเลยก็ได้นะครับด้วยการ retire ก็ดีหรือว่าจะโดนตีตายก็มันดีนะครับผมนะทำให้ Magnum Assault นะครับผมนะเป็นเหยื่อสังคมอันดับที่สี่ของเราไปครับ
อันดับที่สาม
อันดับที่สามของเราในวันนี้นะครับมาจาก clan หุ่นยนต์กันบ้างนะครับผมนะเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ปั๊มพลังให้หุ่นยนต์เรามีพลังมากนั่นคือมาจาก clan โนวาแกบเลอร์นั่นเองนั่นคือไวแฮงนะครับผมนะไวแฮงนะครับเป็นตัวรับ boost ของ clan โนวาแกบเลอร์นะครับที่มีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard อ่า gen break หนึ่ง counter blast หนึ่งนะครับนะอ่าเมื่อจดูนี้โจมตี vanguard และถูก boost สามารถจ่ายค่า cost นะครับถ้าจ่ายค่า cost จะบวกอาจับ rear guard เราหนึ่งตัว stand และบวก ห้าพัน ให้ตัวนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าไวแฮงเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอามาบวกต้นเกมได้ดีมากๆนะครับถ้าเอามา combo กับตัวเริ่มนะครับที่เห็นลุกและลุกตามเนี่ยยังไงไวแฮงก็ค่อนข้างเก่งเพราะว่ายังไงทำให้แถวหนึ่งลุกขึ้นมาได้นะครับมันก็เหมือนได้หนึ่ง trig ตลอดตัวเริ่มมันจะ ห้าพัน ก็เถอะแต่ยังไงก็เหมือนโดนหนึ่ง trig เนี่ยมันจะค่อนข้างรุนแรงมากนะครับผมแล้วตัวไวแฮงเองก็ยังจะโยนพลังให้อีก ห้าพัน เข้าไปด้วยนะครับเรียกได้ว่าจะเอาเกรดสามมายืนเป็น rear อีกตัวคู่กับไวแฮงนะครับแล้วก็จับให้ตัวนั้นลุกก็ดีมันจะตีแรงมากๆครับหรือว่าจะไป combo สุดโหดของมันนะครับกับซาซันด้าก็ดีนะครับนะทำให้มันตีแรงหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับผมนะไวแฮงนะครับผมก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหถ้าพอเห็นลงมาในสนามเนี่ยนะครับนะเป็นไปได้นี่อยากจะให้มันหายหายไปจากสนามเลยเพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่งจริงๆนะครับนะมันสามารถใช้แค่หนึ่ง counter blast และบวกพลัง ห้าพัน เหมือนโดนหนึ่ง trig เนี่ยมันอะไรก็ดีไปหมดนะครับนะทำให้ไวแฮงเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโดนตีตายและโดนทำลายสูงมากนะผมนะไวแฮงเลยเป็นเหยื่อสังคมในอันดับที่สามของเราไปครับผม
อันดับที่สอง
มาถึงอันดับที่สองของวันนี้นะครับผมนะกับเหยื่อสังคม part สองของเรานะครับนะจากคลิปที่แล้วนะครับเรายังมีการเอ่ยชื่อตัวนี้ออกมานะครับน้องๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับมาจาก clan เดิมคือโนวาแกบเลอร์นั่นเองนะครับตัวนั้นคือไอติมมาเทอร์ซาเซนด้านั่นเองนะครับตัวนี้จะมีความสามารถนะครับ auto นะครับในช่อง rear guard นะครับ gen break หนึ่งเมื่ออยู่ในนี้ถูก stand ด้วยผลของเอฟเฟกอะไรก็ตามนะผมมันจะบวก ห้าพัน นะครับนะเรียกได้ว่าโอ้โหบวกกันค่อนข้างโหดมากนะครับนะน้องๆจะถามพี่ผลของเอฟเฟกเนี่ยรวม trigger ไหมก็รวมนะครับนะมันไม่ใช้อย่างเดียวคือ ตอนเข้า turn stand and draw แค่นั้นเองนะครับนะมันจะไม่บวกแค่ตอนนั้นอย่างเดียว ก็ เท่ากับว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยิ่งตีและถูกจับลุกยิ่งแรงนะครับอย่างที่เราบอกไปตอนเอาไป combo กับตัวแฮงค์นะครับผมนะทำให้มันเก่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นตัวหนึ่งแหละที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะครับในช่วงเล่นของ Nova Grappler ในช่วงนั้นเลยทีเดียวก็ว่าได้และเป็นตัวหนึ่งครับผมที่เรียกได้ว่าโดนปิดกันง่ายๆนะครับใครที่เจอ Nova Grappler ในช่วงภาค G มาเนี่ยนะครับรับรองว่าต้องเจอซาซันด้าอย่างแน่นอนเพราะว่าซาซันด้าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่โดนเอามาปิดนะครับปิดแบบปิดประตูตายแน่นอนนะครับนะเพราะว่ามันตีแรงมากๆบางคนเนี่ยปั๊มขึ้นถึงสี่ละละห้าหมื่นอย่างง่ายๆและบางคนเนี่ยเล่นได้ trig และโยนคีให้ซาซันด้าเนี่ยตีได้หลายรอบเข้าไปอีกนะผมทำให้ซาซันด้าและโนวาแกปเลอร์นะผมเป็นเหยื่อสังคมในอันดับที่สองของเราไปในวันนี้ครับผม
อันดับที่หนึ่ง
มาถึงอันดับที่หนึ่งของเราในวันนี้นะผมนะกับเหยื่อสังคม part สองเรียกได้ว่าเป็นเหยื่อสังคมตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับนะเก่งจนขนาดว่าฝั่งตรงข้ามต้องกลัวมันเลยทีเดียวนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเดินเกมได้เร็วนะครับจากสี่อันดับที่ผ่านมาจะเห็นว่าทุกตัวติด skill gen break หนึ่งหมดแต่เมื่อ unit นี้ลงมา unit นี้ไม่ติด gen break ทำให้มันเร็วมากๆมาจาก clan นารุคามินะผมนั่นคือ Demonic Dragon Berserker ซาทูร่านั่นเองนะครับซาทูร่าจะมี text สอง text นะครับผม text แรกจะเป็น text continue ในช่อง rear guard มันไม่สามารถโจมตี rear guard ได้นะผมแล้วก็มี text ที่สองครับเป็น text continue เหมือนกันในช่อง rear guard เหมือนกันเมื่อมันโจมใน turn เรามันจะบวก สามพัน นะครับผมแล้วได้รับ text auto ในช่อง rear guard counter blast หนึ่งเมื่ออยู่ในโจมตี hit vanguard สามารถจ่ายค่า cost นะครับผมถ้าจ่ายค่า cost เนี่ยก็จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็บายการ์ดในหลุมเขาหนึ่งใบนั่นเองนะครับนะเรียกได้ว่าลงมานะครับผมนะพอเราขึ้นเกรดสองแล้วมีตัวนี้อยู่บนมือเอาลง rear guard นะครับตีปุ๊บขึ้นหมื่นหนึ่งได้ง่ายๆเลยนะครับนะถึงฝั่งตรงข้ามจะเป็นเกรดสามก่อนเรา unit นี้ก็ยังตีหมื่นหนึ่งนะผมนะเนื่องจากว่ามันตีได้แค่ van เท่านั้นนะครับลูกเล่นในการตีได้แค่ van เนี่ยจะเป็นลูกเล่นของนารุคามิที่ค่อนข้างเก่าซึ่งนำจับมาทำใหม่แล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างดีกันเลยก็ว่าได้ครับในความโหดเนี่ยอย่างที่เห็นครับผมใบอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็น double rare นะครับหรือเป็นหัว rare หรืออะไรก็ตามแต่ใบนี้เป็น common นะครับผมที่มันไม่ติด gen break ครับมันเลยเรียกว่าค่อนข้างเร็วนะครับแล้วเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นตัวนี้ลงมาเมื่อไหร่เขาได้ใช้งานหนึ่งครั้งเนี่ยก็กาดให้มันมิดๆไปแล้วก็จะลุมตีเจ้าซาทูล่าเนี่ยให้ตายตายไปนะผมนะไม่งั้นพอมันอยู่นานเป็นปัญหาแน่นอนและยิ่งพอปลายเกมเนี่ยพอ Conquest โผล่ออกมาโอ้โหยิงแถวหน้าไปขึ้นตีขึ้นเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหบรรลัยบวกแน่นอนนะครับนะกับซาทูล่าทำให้นารุคามิและซาทูล่านะครับผมเป็นเหยื่อสังคมอันดับที่หนึ่งใน part สองของเรานี้ไปครับผม ก็จบแล้วนะผมกับห้าอันดับนะเหยื่อสังคม part สองนะครับนะจากที่มีน้องๆขอกันเข้ามานะครับนะหรือบอกกล่าวกันเข้ามานะครับนะพี่ก็ดูเออมันยังมีอีกหลายตัวนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเหยื่อสังคมได้กับการจัดห้าอันดับแรกมันอาจจะยังไม่พอนะครับเรียกได้ว่าอีกห้าอันดับเนี่ยหวังว่าจะถูกใจน้องๆหลายๆคนนะครับอย่างเช่นเคยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นการจัดอันดับจากทางพวกพี่นะครับผมนะทำให้อ่าอาจจะชอบใจหรือไม่ชอบใจน้องๆก็ว่าไปนะครับนะถ้าน้องๆมีเรื่องจะเสนอนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับผมนะแต่ว่าถ้าน้องบอกพี่จัดอันดับหน่อยว่าใครเก่งกว่าอะไรอันนี้พี่ขอจะไม่จัดให้นะครับเนื่องจากว่าความเก่งไม่เก่งอยู่ที่การเอาไปใช้ของแต่ละคนนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Top ห้าแบบนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ Top ห้าครั้งหน้าพวกเราสวัสดีครับ